โน่ทำอะไรน่ะ
ดูโทรศัพท์
เอาเฮ็ดการบ้านแล้วเหรอติ
เอา
ฮะ
เอา
เอาทำการบ้านเสร็จแล้วมาดูโทรศัพท์น่ะ
อะทำเสร็จแล้วไปดูได้
เอาแม่บอกให้รีดผ้าตั้งนานแล้ว เอาหนูไม่รีดผ้าติ ฮะ หนูไม่รีดผ้าติ รู้จักช่วยงานแม่หน่อยสิ
ไม่ใช่เตารีดร้อนหมดแล้วหรอ
เออ นั่นแหละแม่บอกให้รีดตั้งนานแล้วอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เออ หนูก็จับดีๆ จับดีๆ เนี่ยปสามเราก็ต้องรู้จักช่วยงานพ่อแม่ นี่ทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้ นี่เฮ็ดจังซี่ เฮ็ดจังซี่ เอาหนูก็จับให้มันเรียบๆตัวตรงนี้ นี่ เออ รีดเป็นบ่เนี่ย
รีบเป็น
แม่นบ่ รีดให้มันเรียบๆ เอ้ยปสามแล้ว รู้จักช่วยงานมั่ง แม่ทำงานก็เหนื่อยแล้ว เอารีดจังซี่ติ เออ ตรงไหนมันยับก็รีด เออ เออ รู้จักเฮ็ดได้ไหม เป็นบ่าวเหรอ เอาชื่อหนาบูดแท้
ไม่อยากทำ
เอาไม่อยากทำ แล้วไผสิรีดให้หนูล่ะ
ไม่รู้
ฮะ ไผสิรีดให้หนูถ้าหนูไม่ทำอ่ะ
ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้โอเค
โอเค ตรงไหนอะ
ครับ
อ่า คอเสื้อ นี่ เออ
มันหายร้อนแล้ว
ไหน
เออมันร้อน
ร้อนอยู่ เอามันคือไม่เรียบนี่หนู <laughs> รีดยังไงเบื้องแม่สิบอก ดูแม่จะบอก นี่ หนูก็กดด้วย
โอเค
เพราะว่าเตารีดเฮาเป็นเตารีดสมัยเก่า
เอ้ย
แล้วหนูอย่ามาโดนเตารีดเด้อ เอา
ตอนนี้สมัยใหม่แล้ว
ของเราเตารีดสมัยเก่า เตารีดสมัยใหม่ก็ต้องห้อยไว้แล้วก็รีดเลยเด้อ ไม่ต้องเอามาวางแบบนี้ <laughs>
ยังไม่ดับ
ระวังเสือใหม่เด้อหนูเด้อ
เอ้ยได้แล้วอีกข้างนึง
เฮ็ดเป็นบ่เดี๋ยวนี้
ทำเป็น
ขอเงินคือเก่งแท้ซั่น
อ๋อก็ขอตังไปโรงเรียนไง
เอ้ย ขอซื้อขนมก็เก่ง รีดผ้าตัวเองยังรีดบ่เป็นเลย อ่ะ แม่บอกแค่นี้ก็โกรธแล้วก็เครียดแล้ว
อะไรไม่ได้
หน้าคือบูดบูดแท้ซั่น ว้ายรีดอะไรรีดอย่างนั้น รีดตรงๆแม่
แขนเสื้อ
รีดตรงๆแม่
ครับ
เดี๋ยวมันร่วงเลยนะ
ครับ
เดี๋ยวตัวรีดร่วงเลยนะ
ไม่รู้
หน้าบูดเลยเด้อค่ะ หน้าบูดหน้าบึ้งเลยเด้อค่ะ
อะไร
พี่พัดอะ โตโน่ เครียดอะไร
ไม่เครียด
หนูก็ต้องรีดผ้าเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆ ไม่ใช่มีอะไรแต่แม่ทำแม่ทำ แหวเครียดละหน้าบูดละ
ไม่ได้เครียดทำไมเด็กโม่
ไปโรงเรียนม่วนบ่ เอาบอกเพื่อนๆสิ บอกเพื่อนๆสิ อยู่ปสามแล้วต้องช่วยงานพ่อแม่บ่ เอาบอก
ตักเชื่อครับ
บอกดีๆ
ว้าว รีดผ้าอยู่
นะโมโหละโมโหละ โตโน่โมโหให้แม่ละ อ่ะ ทำไมหน้าเป็นอย่างนั้น หน้าโมโห หน้าโมโห
ก็น่าโมโหนะ
เห็นไหม คนเฮามันก็ต้องซอยงานกัน ซอยงานแม่ได้แม่ เบิ่งหน้าเด้อค่ะ เบิ่งหน้าพี่พัดเด้อค่ะ หน้าบูดบูด <laughs> เอาเอา จบคลิปหน่อย
ตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
แม่บัง
แม่บังคับ